ไหนไหนทางไหนเนี่ยผมงงผมงงมุมเฮ้เนี่ย
티, Teacher.
เนี่ยเนี่ยมือก่อนมือก่อน
ให้นะช่วยอะไรบอกนะหนูนะ ให้นะช่วยอะไรบอกนะ
คุณครู
ได้เนี่ยเนี่ยอันนี้อ่อนเยอะๆอ่อนเยอะอ่อนเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปติดนี้ อันนี้เนี่ย โอ๊ย
I'm finished. I'm, I'm just here.
<laughs> อ่ะได้แค่นี้โอเค
อือหือลำซะแล้ว เก่งซะแล้วเพิ่งสอนเมื่อกี้
저희는 무용할 때 맨날 이렇게 하거든 요.
เก่งแล้ว
ปกติเวลาที่เกาหลีเวลาเขาเรียนนาฏศิลป์อะไรเงี้ยค่ะเขาจะไปแบบเหมือนบัลเล่ต์ก็จะจบ
무용 할 때
อืม
ท่าแบบนี้
อ๋อ
อืมไป
근데 여기는 반대로 하니까 안 돼.
แต่ว่าของไทยลำไทยจะเป็นคนมือวางคนละแบบกันอะไรเงี้ยค่ะ
가민이 가민 히, 힘들어요 이거.
อ่ะ
파 이거 여기가 아파요.
กามินก็คือเก่งจนหลังมือตึงไปหมดแล้วนะคะ
เออ เออขอขอมืออ่อนเนี่ย
쥐 날 것 같은데.
เหมือนจะเหน็บกินแล้วค่ะ
แป้ม
ไปยุโรปซะแล้ว
어, 미끄러워.
ได้อยู่ สวยลูก สวยลูก อย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอย่ายิ้มลูก อย่ายิ้ม เข้ม เข้มไว้ เพิ่งบอกเมื่อกี้อยู่อยากมีแฟน เข้มไว้ลูก เหมือนเจ้าชายลูก เดินมอง เข้มไว้
มันเขี้ยว <laughs>